นะคะ
Forza!
ทีวีถ่ายทอดด้วย
Forza!
เย้ เชียร์เชียร์เชียร์
Ecco due foto.
นี่ มีการถ่ายทอดทีวีด้วยนะคะวันนี้อือฮะนี่เยี่ยมมากเลย เออ โอเค ถ่ายดูวิวรอบๆอีกครั้งหนึ่ง
Brava!
อืมวิวสวยมาก อันนี้อยู่บนเขื่อนนะคะ อยู่บนเขื่อน
Vedi ancora.
อะ ปีนี้ ancora โอ้ ancora uno เดี๋ยวถ่ายต่อให้จบ เออ ว้าว มีความสุขไปกับเขาด้วยนะคะ อือพวกเรา
Ecco,
ยืนลุ้นบนสะพาน
avete finito.
เออ
È l'ultimo.
ถ่ายให้ดูวิวข้างล่าง อีกครั้ง เขื่อน อันนี้ล่างเขื่อน <laughs> โอเค จบคลิป บ๊ายบายนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ